อุ้ย พี่มากอยู่ไหมนี่ ให้เว้ากับหยังเนาะให้เว้ากับหลอดไฟแหละเด้อบัด ดัมมี่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สาม
ให้พูดกับหลังคาให้เว้ากับหลอดไฟแล้วเด้อบัด อือหือ
12
เชิญมา 10M
ตกพื้นที่พิเศษ
เชิญมา 10M OMG มาก
สร้างแลนด์มาร์ค
ดัมมี่ทักทายไผน่ะหึ
เปิดพิธีมอบรางวัล
อันนี้แมปเอียงเนาะนี่ ออกครัวใช่ไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
หม้อไฟซุปตุ๋น ออกไปทักทายผู้ใดนะ หึ
สร้างแลนด์มาร์ค 5
ออกไปทักทายผู้ใดดัมมี่ไหม
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
เอาหยัง เอามา แค่นี้แล้วเด้อ ว่าง
สร้างแลนด์มาร์ค
ว่างเป็นวะนี่ ฮะ ใจ ผู้ว่างเป็นเสย
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
อย่าบอกว่าจะวิก <laughs> อย่าบอกว่าจะวิกแข่งกับไนกี้เด้อ เอาพี่แบร์ยังไม่ไปเหรอนี่ ใคร พี่ทันตะวัน พี่ทันตะวันเลิกงานยัง พี่สองเลิกงานยัง
12
พี่ต้น อ่ะ อย่าบอกว่าพี่ภูมารับเด้อ
พักก่อนนะ
พี่แบร์ก็ยังอยู่
6
สวัสดีครับ สวัสดี พ่อ
ตาฉันแล้ว
สวัสดี คุณพ่อ
3 ร้างแลนด์มาร์ค 2 2 ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 5 2 ตกพื้นที่พิเศษ ทีมอบรางวัล 2 ตกพื้นที่พิเศษ
กู้ครั้งหนึ่ง 1802
ทีมอบรางวัล 5
คือเอานี่มายืนให้ครบทีมเฉยๆมายืนอยู่ซื่อนี่
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เย้ ตาฉันแล้ว 3 เสี่ยงดวง
ขนาดตกเอานึกว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก